You're listening to Bangkok Bank SME.
พบความรู้และความสนุกเรื่องลงทุนทุกพุธใน Fininvest
Fininvest สัปดาห์นี้เจาะโอกาสลงทุน Semiconductor แรงขับเคลื่อนของหลายอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ท่ามกลางวิกฤตความต้องการสูงจนขาดแคลน
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fin Invest ทางช่อง Bangkok Bank SME Podcast นะครับ วันนี้อยู่กับผมณัฐ ศุภณัฐ หาญสกุลบันเทิงจากทางบลจ. Bcap ในวันพุธเช้าสบายๆแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ผมอยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับหนึ่งในเมกะเทรนด์นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการพัฒนาเทคโนโลยีในสมัยใหม่เลย นั่นก็คืออุตสาหกรรม Semiconductor นั่นเอง หลายท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินชื่อ Semiconductor กันมาสักพักแล้ว แต่อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามันคืออะไร เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรได้บ้าง และโอกาสการเติบโตมันเป็นยังไง วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ฟังเราต้องมาทำความรู้จัก Semiconductor กันก่อนสักเล็กน้อยนะครับ Semiconductor เนี่ยเป็นสารกึ่งตัวนำที่มีคุณสมบัติสำคัญก็คือการที่มันสามารถนำไฟฟ้า แล้วก็เป็นฉนวนได้ในตัวเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแล้วก็ปัจจัยอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย Semiconductor ก็อาจจะเป็นตัวนำไฟฟ้า แต่ถ้าอุณหภูมิเย็นลงนะครับ Semiconductor ก็จะเป็นฉนวนไฟฟ้าแทน ปัจจุบัน Semiconductor ได้ถูกขยายความและถูกนำมาใช้เรียกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับที่ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณการไหลของกระแสไฟฟ้า วงจร Integrated Circuit หรือชิปต่างๆ เรียกได้ว่า Semiconductor เนี่ยเป็นเหมือนสมองกลที่ใช้สั่งการ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่แทบจะทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้า Data Center Wireless Communication ระบบ Automation หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับตรงนี้ โดยถ้าเราดูตัวเลขการเติบโตของอุตสาหกรรม Semiconductor นะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด อ้างอิงตัวเลขจากทาง Bank of America Research นะครับ ยอดขาย Semiconductor ในปี 2016 เนี่ยอยู่ที่ 339,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เติบโตไปเป็น 556,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2021 หรือคิดเป็นการเติบโตเฉลี่ยกว่า 10.4% เลยครับคุณผู้ฟัง และถ้าเรามองคาดการณ์ไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย บริษัท consulting ชั้นนำอย่าง McKinsey นะครับ มองว่ายอดขายตรงนี้เนี่ยจะสามารถเติบโตไปเป็น 1.06 trillion US ดอลลาร์ในปี 2030 หรือคิดเป็นการเติบโตกว่า 7.6% ต่อปีในอีก 10 ปีข้างหน้าเลยนะครับ ซึ่งการเติบโตเนี่ยก็จะมาจากอุตสาหกรรม Cloud Computing Data Storage Wireless Communication Electric Vehicle แล้วก็ระบบ Automation ต่างๆ ที่จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต เราถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังจำกันได้นะครับในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินข่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับว่าโลกเราเกิดปัญหาชิปขาดแคลน คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรและสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง หลักๆนะครับปัญหา chip shortage เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นในช่วงหลังการระบาดของโควิด -19 นะครับที่รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยประกาศให้ทุกคน work from home แล้วก็ study from home เพื่อลดการแพร่ระบาดใช่ไหมครับ ซึ่งการที่ work from home study from home เนี่ยทำให้ความต้องการอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เติบโตอย่างก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็น PC แท็บเล็ต สมาร์ทโฟนนะครับหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านต่างๆเนี่ยบวกกับความต้องการของชิปที่มาจากเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับที่จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ก็มาพร้อมกันด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 5G network การทำ mining cryptocurrency cloud computing แล้วก็ electric vehicle นะครับยอด Semiconductor เนี่ยก็เติบโตอย่างระเบิดระเบ้อเลยครับ ยังไม่พอนะครับ นอกจากเรื่อง demand ที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ย เรายังเจอปัญหา supply chain disruption ด้วยนะครับ พอหลายประเทศล็อกดาวน์เนี่ยก็เกิดปัญหา labor shortage แล้วก็ material shortage เนี่ยทำให้หลายโรงงานการผลิต Semiconductor นะครับต้องหยุดการผลิตลงชั่วคราวนะครับก็กระทบต่อภาคการผลิตขึ้นไปอีกด้วยเหมือนกัน พอ demand เพิ่มสูงขึ้นและ supply เนี่ยน้อยลงนะครับก็ทำให้จำนวนที่เรียกว่า lead time นะครับหรือระยะเวลาการรอสินค้าเฉลี่ยของ Semiconductor เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ Semiconductor มี lead time เฉลี่ยอยู่ประมาณ 12-15 สัปดาห์ แต่พอเกิดเหตุการณ์ชิปขาดแคลนตรงนี้เนี่ยตัวเลขนะครับค่อยๆปรับขึ้นไปเป็น 27 สัปดาห์ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 นี้นะครับแล้วตัวเลขนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ลดลงมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทาง CIQ Research เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะค่อยๆ ดีขึ้นในไตรมาส 1 ปี 2023 นะครับ ซึ่งพอ Semiconductor เนี่ยมีความขาดแคลนใช่ไหมครับ หลายอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบอย่างหนัก หนึ่งในอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ เพราะว่ารถยนต์เนี่ยมีส่วนประกอบของ Semiconductor พอสมควร พอไม่สามารถ deliver Semiconductor ได้เนี่ยก็ไม่สามารถส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้นะครับ ถ้าเราอ้างอิงตัวเลขจากทาง MIT Sloan เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าในปี 2021 ที่ผ่านมา ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยสูญเสียรายได้แล้วกว่า 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2021 นะครับ เพราะว่า Semiconductor ขาดแคลน แล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูรถยนต์บางยี่ห้อนะครับ บางโมเดลเนี่ยอาจจะต้องรอรถถึง 6-12 เดือนเลยนะครับ กว่าจะได้รับสินค้า เพราะว่ามันขาดแคลนนั่นเอง เรามาถึงตรงนี้แล้วครับ คุณผู้ฟังน่าจะพอเห็นภาพว่า Semiconductor เนี่ยนั้นมีความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตมากขนาดไหนนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้เห็นเกี่ยวกับปัจจัยสนับสนุนการเติบโตที่สำคัญในระยะยาวนะครับ ก็คือนโยบายสนับสนุนจากทางภาครัฐนั่นเอง ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ผ่านร่างกฎหมายที่ชื่อว่า American Chip Act ซึ่งมีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยรวมกันกว่า 52,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นประมาณ 10%ของ GDP ประเทศไทย เขาให้เงินสนับสนุนตรงนี้เพื่อกระตุ้นให้ภาคธุรกิจกลับมาวิจัย พัฒนาแล้วก็ผลิต Semiconductor ในประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสียส่วนแบ่งการผลิต Semiconductor ให้กับประเทศอื่นค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือไต้หวัน ทางด้านยุโรปเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับ เพราะเขารู้ว่าอุตสาหกรรม Semiconductor เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีเลย ก็มีการผ่านร่าง European Chip Act นะครับเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมด้วยเช่นกัน เม็ดเงินเนี่ยรวมๆกันแล้วกว่า 43,000 ล้านเหรียญยูโรนะครับในปี 2030 อีกหนึ่งประเทศที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ คือประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้บริโภค Semiconductor อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ โดยประเทศจีนเองเนี่ยก็มีการประกาศนโยบายที่จะผลิต Semiconductor ใช้เองภายในประเทศเนี่ยให้ได้กว่า 70% ภายในปี 2025 จากตัวเลขปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ 30%เนื่องมาจากว่าเขาได้รับผลกระทบจาก Tech war ระหว่างสหรัฐกับประเทศจีนเนี่ยที่สหรัฐห้ามการนำเข้า Semiconductor นะครับจากสงครามการค้าตรงส่วนนี้ ถ้าเราดูภาพรวมตรงนี้นะครับคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่ารัฐบาลทั่วโลกนะครับมีเม็ดเงินสนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างมากนะครับซึ่งจะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะ drive การเติบโตของอุตสาหกรรม Semiconductor นั่นเอง สุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ฟังผมก็เชื่อว่าอุตสาหกรรม Semiconductor เนี่ยจะยังสามารถเติบโตได้อีกมากนะครับจาก Digital Transformation และการเติบโตของอุตสาหกรรมอย่าง Cloud Computing Wireless Communication Electric Vehicle แล้วก็ Artificial Intelligence นะครับสำหรับคุณผู้ฟังคนไหนสนใจลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Semiconductor ทาง Bcap นะครับก็มีการลงทุนในหลายบริษัทที่เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอย่าง TSMC นะครับซึ่งเป็นผู้นำทางด้านการผลิต Semiconductor ของประเทศไต้หวัน บริษัท ASML ผู้นำทางด้านการผลิต Semiconductor Equipment ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกด้วยนวัตกรรม EUV หรือบริษัทอย่าง NVIDIA นะครับซึ่งเป็นผู้นำทางด้านชิปการประมวลผลกราฟิก High Performance Computing แล้วก็ Artificial Intelligence ของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังคนไหนสนใจ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางกองทุน Bcap Disrupt นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข้อมูลที่น่าสนใจจากผมณัฐ ศุภณัฐ หาญสกุลบันเทิง คุณผู้ฟังสามารถติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage YouTube Channel Bangkok Bank SME โดยช่องทางของเรานะครับ ก็จะมีทั้งความรู้และสาระต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ